นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เจ้าสาวสวมรอย ตอนที่สาม สิรินิดาหยุดยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ หน้าห้องของวายุภักษ์ หายใจเข้าลึกอย่างชั่งใจ เพราะเธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแม่เลี้ยงถึงใช้ให้เธอซึ่งเป็นผู้หญิง ต้องมาเข้าห้องของผู้ชายแบบนี้ แต่ก็นึกชั่งใจได้เพราะรู้ตัวอยู่หรอกว่าเธอมาอยู่ที่นี่ในฐานะไหน เมื่อรู้ดังนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าจะเรื่องมากไปทำไม และไม่จำเป็นที่แม่เลี้ยงภัทราจะเห็นว่ามันสลักสำคัญอะไร ก็ในเมื่อเดี๋ยวเธอจะต้องแต่งงานกับวายุภักษ์อยู่แล้ว เมื่อคิดได้เช่นนั้นเธอจึงเคาะประตู แต่เคาะอยู่หลายนาทีก็ไม่มีทีท่าจะมีเสียงตอบรับ หรือแม้แต่จะได้ยินเสียงอะไรเลย เมื่อเอาหูแนบประตู จึงวิสาสะเปิดประตูเข้าไป ทีแรกเธอคิดว่าเขาจะไม่อยู่เสียอีก แต่พอชะโงกไปมองบนเตียงนอนของเขา เขาที่ยังอยู่ที่นั่นและนอนหลับแบบไม่รู้เรื่อง คนอะไรจะหลับไม่รู้เรื่องได้ขนาดนี้กันนะ สิรินิดาเอนตัวลง เขย่าแขนกำยำที่โผล่พ้นจากเสื้อยืดที่เขาสวมอยู่ คุณวายุคะ คุณวายุ อีกฝ่ายยังคงเงียบกริบเหมือนไม่มีทีท่าว่าจะตื่น เธอจึงถอนใจนิดๆ ก่อนจะโน้มใบหน้าลงไปใกล้หน้าของเขา นี่ ถ้าร่างกายของเขาไม่มีการขยับเขยื้อนแล้วล่ะก็ เธอคิดว่าเขาคงตายไปแล้ว แต่นี่เขาแทบไม่ตอบมีแต่การกระเพื่อมของการหายใจ เขาแทบไม่ตอบสนอง จึงก้มลงพิศมองดวงหน้าของเขาให้ใกล้กว่าเดิม อันที่จริง เมื่อพิศดูตัดเครื่องหนวดเคราที่รกรุงรังออกไป เขาก็ดูเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งเชียวละ เธอเขย่าตัวของเขาอีกครั้ง คุณวายุคะ คุณวายุ ว้าย สิรินิดาร้องลั่นห้อง เมื่อจู่ๆคนที่หลับสนิทกลับดึงข้อมือเธอให้ล้มทับร่างของเขา แล้ววิสาสะรวบกอดรักร่างนุ่มนิ่มของเธอเอาไว้เต็มอ้อมแขน ทำให้ใบหน้าของเขาและเธอประสานกัน ดวงตาสีดำสนิทจ้องเป่งมาที่ดวงตาสีทรายอ่อนๆ สิรินิดากระพริบตาปริบๆ เมื่อคนตัวโตจ้องตาเธอเขม็ง เธอถอนใจอย่างค่อนข้างโมโห นี่เขาจงใจจะแกล้งเธอนี่นา นี่คุณ อุ๊ย แก้มนวลถูกคนจมูกไวหอมดังฟอดฟอด ทำให้หญิงสาวที่ไม่เคยคุ้นกับท่าทางฉวยโอกาสของเขาหรือแม้แต่ชายคนใด ต้องตกใจ วายุภักษ์หัวเราะชอบอกชอบใจ นอกจากตัวของคู่หมั้นของเขาจะทั้งนุ่มทั้งหอม เธอยังอวบอิ่ม มีน้ำมีนวล ในแบบที่ควรจะมีอีกด้วย จมูกโด่งทำท่าจะจู่โจมมากขึ้น ทำให้สิรินิดารีบหันหน้าหนี หลบซ้าย หลบขวา แต่ก็มิอาจหลบจมูกปากของคนตัวโต ที่เก่งเรื่องฉวยโอกาสไปได้ คุณวายุ อย่านะ คุณจะทำอะไรฉันแบบนี้ไม่ได้นะ เธอร้องห้ามพลวัน ทำไมจะไม่ได้ฮะ หนูเล็ก ในเมื่อพ่อแม่ของเธอก็ได้เงินสินสอดของแม่ฉันไปต้องเป็นสิบสิบล้านแล้ว อีกอย่างเธอก็เป็นคู่หมั้นของฉัน ยังไงฉันก็มีสิทธิ์ หน่อย ฟังเขาพูดซะมั่งสิ เขาทำอย่างกับว่าเธอง่ายจะนอนกับเขาเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นแหละ คุณนี่มัน โอ๊ย ปล่อยนะ ยิ่งเธอดิ้นหนีเขาก็ยิ่งแกล้ง อันที่จริงที่เขาพูดมันก็ถูกอยู่หรอก แต่ยังไงเธอก็ต้องปกป้องพรหมจรรย์ของเธอเอาไว้ให้ได้ก่อนถึงวันแต่งงาน เพื่อรอให้ดาดาดินมาให้ทัน ก่อนที่เธอจะต้องเสียมันให้กับโจรป่าอย่างเขา ไม่ได้ค่ะ ฉันถือ ตราบใดที่เรายังไม่ได้แต่งงานกัน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำกับฉันแบบนี้นะคะ กรุณาให้เกียรติฉันด้วย ยิ่งเธอพูดออกมาเช่นนี้ ยิ่งทำให้เขาอยากจะชิมรสหวานของเธอมากขึ้น อยากจะรู้นักว่าทำไมถึงหวงนักหวงหนากับเนื้อตัวของเธอเนี่ย แต่เขาก็ไม่สนหรอก ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ของดีๆของหวานๆ ต้องลองชิมกันดูสักหน่อย เขาผลักตัว กลับให้ร่างอรชรอยู่ด้านล่าง กรี๊ด ริมฝีปากหนา จู่ๆก็ประกบอย่างทันควัน แทะเล็มริมฝีปากนุ่มๆอวบอิ่มสีชมพูระเรื่อทันที เธอช่างหวาน เขาชิมรสของเธออย่างฉกฉวย ทำให้คนที่ไม่เคยคุ้นกับการถูกจุมพิตตะลึงลาน ทีแรกมันรวดเร็ว แต่พอเขาได้รับรู้รสชาติหวานๆฉ่ำๆ ก็ยากที่จะหยุดชิมซ้ำๆ อืม เสียงครางของเขาดังขึ้นอย่างพออกพอใจ ก่อนที่เขาจะควานหาความหวานจากโพรงปากหวานๆกว่า สิรินิดาที่ยังคงงงงวยกับรสหวานที่เธอไม่เคยได้สัมผัส ทำให้เธอตั้งตัวไม่ติด จากที่ตกตะลึง กลับกลายเป็นนิ่งงัน ตาโตๆหลับพริ้ม วายุภักษ์รับรู้ได้ว่าเธอช่างไร้เดียงสา สิ่งที่เธอแสดงออกมันทำให้เขาเชื่อว่าเธออ่อนเดียงสาจริงๆ ไม่อยากรู้ว่าสาวที่จบจากเมืองนอกเมืองนาอย่างดา ดาราดินจะไม่เคยถูกจูบมาก่อน เขาพึงพอใจในระดับหนึ่งก่อนจะค่อยๆถอย ถอนริมฝีปากออกอย่างอ้อยอิง แล้วขยับไปหอมแก้มนวลสีเชอรี่ ได้กลิ่นหอมจากแป้งบางๆและความนุ่มนวลจากพวงแก้มนุ่ม สาวน้อยในอ้อมกอดผวาเล็กน้อย เธอปรือตามองคนผมเผ้ารุงรัง แล้วรู้สึกได้ถึงเคราของเขาที่ปดเบียดไปตามผิวอ่อนๆ ผ่านให้เธอรู้สึกเจ็บแปลบๆ เธอหอบหายใจจนอกสะท้อน เมื่อเขาก้มลงประทับจุมพิตไปทั่วเรื่อยๆบนผิวนุ่มๆ ทำให้เธอต้องกัดฟันด้วยความโมโห ถึงเขาจะใช้สิทธิ์คู่หมั้น แต่เขาก็ไม่ควรกระทำเช่นนี้ โอ๊ย คนตัวโตร้องลั่นห้อง เมื่อมือเล็กๆของเธอจิกถึงดึงผมของเขาอย่างแรง แล้วมันก็แรงชนิดที่ว่าผมของเขาหลุดติดมือเล็กๆของเธอเลยด้วย โอ๊ย ยายหนูเน่า ปล่อยฉันนะ เขาร้องลั่นออกมา เพราะเธอไม่ยอมเขาง่ายๆ และนี่เป็นโอกาส พอเขาผละออกเธอก็กระโดดหนี เผ่นแผ่วออกไปจากห้องของเขาทันที ชายหนุ่มร่างโตเผลอยิ้ม แม้จะเจ็บจนต้องเกาหัวแกรกๆ เขาส่ายหน้าไปมาให้กับการเอาตัวรอดของแม่กวางน้อย ดูเธอสิ วิ่งออกจากห้องของเขาจนผมดำสลวยนั่น ปลิวไปตามแรงวิ่งของร่างบอบบาง เขาเองก็เช่นกัน ทีแรกก็คิดจะแกล้ง แต่ไง พอได้ดมความหอม ชิมความหวานแล้วกลับหยุดไม่ได้เสียเล่า น่าเสียดายชะมัด นี่ถ้าเขามีแฟนแล้ว ถ้าเขา ไม่ได้มีแฟน เธอคงจะหนีเขาไม่รอดแน่ๆ วายุภักษ์ที่ยังคงรักรุ่งระวีได้แต่ส่ายศีรษะไปมา เพราะรุ่งระวีคือคนรักแรก คนแรกของเขา ถ้าเธอไม่ทิ้งเขาไปเสียตั้งแต่แรกเขาคงไม่คิดจะเปลี่ยนใจ แต่ในเมื่อรุ่งระวีกลับมาเขาแล้ว และรักของเขาที่ยังคิดว่ายังมั่นคงอยู่เสมอ เขาก็จะยังรักรุ่งระวีไม่ยอมเสื่อมคลาย และเขาคงยอมให้คู่หมั้นสาวเข้ามามีบทบาทในหัวใจของเขาอย่างแน่นอน คนอะไรขนาดแต่งหน้าแค่น้อยนิดก็ยังดูสวยหวานน่ารัก ทั้งเนื้อทั้งตัวก็หอมนุ่มนิ่มไปหมด แต่ฝ่ายของสิรินิดานี่สิ พอหนีออกมาจากห้องของโจรป่าได้ เธอก็แทบจะหอบ คนอะไรเป็นนักฉวยโอกาส ขณะเธอได้จูบเบาๆ กับแฟนหนุ่มมาบ้าง แต่พอมาเจออีตาโจรยักษ์นี่ ทำเอาเธอถึงกับทำอะไรไม่ถูก หญิงสาวแอบพิงกำแพงห้องอาหาร เธอยกมือลูบอกที่คิดว่าหัวใจของเธอคงหยุดเต้นไปแล้ว ก่อนจะผ่อนลมหายใจให้พยายามกลับมาเต้นให้คงที่ ก่อนที่คนช่างสังเกตอย่างแม่เลี้ยงภัทราจะเห็นว่าสาวน้อยสิรินิดามีท่าทางแปลกๆ ซึ่งท่าน เห็น ไม่บอกก็รู้ว่าพ่อลูกชายตัวดีของหล่อนคงทำอะไรสาวน้อยเข้าแล้วถึงได้มีท่าทางตื่นๆเช่นนี้ จบแล้วนะคะ เจ้าสาวสวมรอยนะ ตอนที่สาม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ เป็นตอนสั้นๆเนอะ แต่ยังเขียน อ่า สั้นๆอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าโดนมันก็จะได้โดนแค่ตอนเดียวเนอะ หมายถึงโดนนี่หมายถึง เอ่อ อาจจะเป็นเหรียญเหลืองเนาะ คือถ้ากดคนทนทำ YouTube ก็จะเข้าใจนะคะ ก็มันจะมีเหรียญเขียวเนาะ เหรียญเขียวก็คือผ่านตลอดนะ มีโฆษณาทุกรูปแบบนะคะ แต่ถ้าเหรียญเหลืองก็คือจะเป็นโฆษณาแบบจำกัด เป็น โฆษณาที่อาจจะยาวขึ้นกว่าเดิม แคสเกม หรือว่า พวกมิวสิกวิดีโอที่มันโป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อาจจะไม่มีเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณสมัคร YouTube Premium คุณก็ไม่ต้องทน ไม่ต้องทนกับโฆษณา แล้วก็ ตาก็ได้ทั้งหมดเลย ยกเว้น สิบแปด บวกนะคะ ถ้าตาตั้งเป็น สิบแปด บวก ตาก็จะไม่ได้อะไรเนาะ ก็เป็นตามนั้นละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังเนาะ แล้วก็ ต้องขออภัยเนอะ เอ่อ เรื่อง นิยายเรื่องเนี้ย ตา หาอาชีพ